หลักวิชารัฐศาสตร์ถ้าเป็นระบบรัฐสภาเนี่ยหัวหน้าพรรคจะเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่เป็นหัวหน้าพรรคโอกาสคุณเป็นนายกรัฐมนตรีไม่มีถ้าสมมติปล่อยให้เศรษฐาเป็นหัวหน้าพรรคด้วยเป็นนายกด้วยคุมไอ้สส คุมพรรคด้วยเนี่ยมันค่อนข้างอันตรายต่อบทบาทของคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นการเอาอุ๊งอิ้งมาเนี่ยเพื่อเก็บไว้นะครับเก็บไว้อย่างที่คุณสุรันบอกว่า ถ้าพลาดท่าเสียทีจริงๆเนี่ยก็เอาคุณอุ๊งอิ้งขึ้นมาเป็นแคนดิเดตแล้วก็สามารถควบคุมสสดูแลสสภายในพรรคเพื่อไม่ให้อำนาจพวกเนี่ยตกอยู่ในมือคุณเศรษฐาเพราะฉะนั้นผลสุดท้ายคุณเศรษฐาเนี่ย ขาลอย อย่างที่ผมพูดว่าเป็นคุณหนู อยู่ใน SCS ก็เป็นคุณหนู อาศัยคุณแม่คุณพ่อดูแลประคับประคองเพราะฉะนั้นขึ้นครั้งเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ประคับประคองเพราะฉะนั้นไอ้ภาพความเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยมันอาจจะดูดีในสายตาของคนในพรรคแต่ถ้าเป็นคนนอกพรรคแล้วเนี่ยมันเหมือนกับไม่มีอะไรเลยนะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ